แต่ถ้าประชาชน ถูกปิดกั้นโอกาสทั้งในเรื่องแหล่งทุนประชาชนต้องออกไปกู้หนี้นอกระบบเมื่อมีหนี้นอกระบบ ประชาชนก็เป็นหนี้ขาดความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการเงิน โครงการกองทุนหมู่บ้านพยายามที่จะสื่อที่จะอธิบาย การบริหารจัดการเงินและการทำธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อม ให้กับพี่น้องคนไทยทุกกลุ่ม ผมถามว่าทุกวันนี้เนี่ย มีนโยบายอะไรที่เป็นรูปธรรมเห็นได้อย่างชัดเจนว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์ สนับสนุน การเป็นผู้ประกอบการไม่มีครับ พี่น้องครับ <laughs> วันนี้เนี่ย ผมอยากจะบอกว่า ประเทศไทยกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยน ผมไม่ปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนต้องผิดหวังกับการต่อสู้ครั้งนี้ อนาคต เยาวชนไทยต้องไม่ถูกล้างสมองจากสถาบันการศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ดี หรือมหาวิทยาลัยรัฐมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือมหาวิทยาลัยอื่นๆก็ดี คุณต้องเป็นกลางและมุ่งเน้นในการพัฒนาคุณภาพเยาวชนเยาวชนอย่างแท้จริง ไม่ใช่ล้างสมองให้เยาวชนคนไทยในอนาคต ยิ่งโง่ลงทุกวันโง่ลงทุกวัน เยาวชนทุกวันนี้ไม่ได้โง่นะครับ พวกเขาคิดได้ เยาวชนกรุงเทพต่างจังหวัด ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเอง และเขาพร้อม ที่จะคิดไม่ใช่ถูกครูบอกมาอย่างนี้แล้วต้องได้แค่นี้ ทุกคนรู้จักคิดต่อยอด ทุกคนรู้จักคิดว่าอะไรถูกอะไรผิดแล้ววันนี้เนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยที่ถูกต้องแท้จริงแล้วหรือไม่ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ ขอบคุณครับ ผมอยากจะกราบเรียนผ่านไปยังคุณอภิสิทธิ์ว่า คุณเจรจากับทางแกนนำของนปชเนี่ย คุณบอกว่าการที่สสย้ายพรรค ไปอยู่พรรคอื่นๆเนี่ยเป็นเอกสิทธิ์ที่ควรทำได้ แต่ผมถามหน่อยว่าเอกสิทธิ์ตรงนี้ มันมาจากรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงหรือไม่ เอกสิทธิ์ตรงนี้ ผมถามหน่อยครับว่าคุณมีสำนึกพอหรือเปล่าที่คุณเนี่ยไปรับคนที่เขาไม่ได้เลือกเนี่ยประชาชนเขาไม่ได้เลือกมาเป็นรัฐบาล ถามหน่อยว่าภูมิใจไทยเนี่ยมันมีก่อนไหม ประชาชนเลือกไหม แล้วคุณยังจะมาบอกว่าเป็นเอกสิทธิ์ที่สสทำได้ คุณเคยพาดพิงถึงคณะรัฐบาลของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรมาตลอดว่าขาดจริยธรรม ถามว่าคุณการกระทำของคุณมีจริยธรรมหรือไม่ ผมไม่อยากพูดให้ท่านนายกรัฐมนตรีอายเด็กอายุสิบเก้านะฮะ ครับ พี่น้องครับ อภิสิทธิ์ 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 นี่คือเสียงประชาชน นี่คือเสียงพลังที่เขาไม่ต้องการคุณ ถามหน่อยว่า ถ้าเป็นผมเป็นคุณในวันนี้ อย่าว่าแต่หนึ่งปีสามเดือนเลยครับ สามเดือนแรกหรือหนึ่งเดือนแรกหรือวันแรกผมก็ลาออกแล้ว คุณอภิสิทธิ์ต้องไม่กลัว การยุบสภา การยุบสภาคือทางออกที่คืนอำนาจให้ประชาชน การที่คุณไม่ยุบสภา นั่นหมายถึงการที่คุณไม่กล้า คุณไม่กล้าแม้กระทั่งที่จะ ลงเลือกตั้งคุณมั่นใจว่าคุณจะได้รับเลือกคุณก็ยุบสภาแล้วคุณก็ไป ยอมรับคำตัดสินจากการเลือกตั้งนี่คือระบบของประชาธิปไตย พี่น้องที่รักครับ เดี๋ยวเวลาจะไม่พอนะครับเนี่ย โอ้โห เอาละครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ย ผมจะมาให้กำลังใจใหม่ นะครับแต่อยากจะบอกทุกท่านว่า วันนี้ พวกเราทุกคนไม่ได้โดดเดี่ยว ผมเป็นเยาวชนคนหนึ่งอย่างน้อยๆผมก็มาให้กำลังใจเคียงบ่าเคียงไหล่พวกเราทุกคน พี่น้องครับ ที่สุดแล้วเนี่ยขอให้พวกเราทุกคนอดทน รัฐบาลนี้เขาคิดว่าประเทศไทยเนี่ยมีแค่ประเทศเดียวในโลก เขาคิดว่าจะทำอะไรก็ได้ ทุกคนเนี่ย สื่อต่างประเทศก็ดีหรือรัฐบาลต่างชาติก็ดีเขาไม่แคร์ว่า เขาจะมองอย่างไรเศรษฐกิจบ้านเราจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ถ้าเราแพ้ เราท้อ อนาคตอย่างผม อนาคตลูกหลานอนาคตน้องๆของผมหลายๆคนจะพังทลายครับ ขอให้พวกเราทุกคน อดทนต่อสู้ เพื่อให้ได้ประชาธิปไตยที่แท้จริงกลับคืนมาครับขอบคุณครับ